เริ่มไปอย่างน้องที่
ของตะพ่วนแผ่นใหญ่เลยจ้ะ
สวัสดีค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ
เก่าไปตัด
นะ
แต่ว่าไก่นายเก่าไปตัดใหม่เป็นเลี้ยงให้อำอันนึง
เออทำเกียงเนาะอันนี้ตะพ่วนทำให้ ลูกไอเนกเนี่ยนะ
ดีแล้ว
คอยดูคอยดูเป็นตาทำให้บอกให้ไปดูก่อนเดี๋ยวทำเสร็จก่อนจะบอกไปดูทำเป็นตาหมาเขาตายเลยก่อนไปตัด เดี๋ยวจะแบบว่างามกับบ่ต้อง เข้าใจว่า
โอ้เขา
ให้ดูผลงานก่อน บ่แม่นไปเรามีแต่ไล่ตะปูกากะเรา
ข่อยอยากได้ข่อยอยากได้
บ่เอาดอก
ข่อยเห็นเขาเป็น ไม่ลุงชวนไม่ลุงเตาเขาไปเห็นโต๊ะ โต๊ะโต๊ะใหม่อันนึงใหม่ทำไมมันใหญ่ใหญ่ไหมที่ทำโต๊ะนี่แหละเขาวางไว้อยู่หน้าบ้านเขาไหม
ไปดูที่อยู่บ้านต้นพวกใหญ่เอามาเห็นบ่นั่น
ต้นเดียวเลยดิ
ของที่ว่าจานอาจได้เมีย
อืม เป็นโต๊ะพ่อนั่นแหละ จ้า
จานอาจได้เมียก็ย้อนประดูต้นนี้ต้น
บอก
เส้นเล็กหมูน้ำตก
จ้าเล็กแข็งแข็ง
รสแข็ง ใช่
เล็กตกใหญ่โตบ่ค่ะ
แบบไป ใหญ่ป้อง
กินก๋วยเตี๋ยวนะคะ
แล้วก็เลย ว่ากันอยู่
เดี๋ยวค่อยทำแท้
บ่บ่ต้องทำสูงก็ได้
นะ
ไม่ต้องทำสูงเยอะก็ได้
อันนี้เสียงพื้นเลยได้ล่ะ เสียงแบบเสียงตลาดได้ล่ะอันตะพวนทำอยู่นี่
บ่แบบก็เอา
แผ่นใหญ่นะวางกับพื้นน่ะ
บ่บ่ต้องวางกับพื้นก็ได้มันทำความสะอาดยาก
โอ้ที่ทำขา
ทำขาหน่อยนึงแต่ว่าบ่ต้องสูงหลาย
เออ โอ้ทำขาก็ได้ทำขาขึ้นจักประมาณจัก สิบเซน
เออ เกินเครื่องแข้งแน่หน่อยนึง
เออจักยี่สิบเซน
ไม่ต้องถึงหัวเข่า
ของตะพวนเราทำแบบเสียงตลาดนะทำ พื้นเลยลงพื้น เราว่าปัวงูปัวเหี่ยวเขาไปอยู่
โอ้ยมันทำความสะอาดยาก
เอามันอยู่กับทางล่างดอกกวดเอาเมียนตะบองทำได้แล้วเนาะต้องทำบ่ได้ไปทำมันทำไม
อุ้ยคุณกับ
สิไปเลิกเถียงทำนี่เดี๋ยวนี้
ญี่ปุ่นก็คือเก่าตัว
<laughs> ข่อยขี้ฝุ่นตีนึงข่อยเลือกออก
จะหาว่า ยกบ่
เออ
ทำให้โนดสิ
ทำให้ลูกหลานสาวเราเด้
โอ้ยน้องเนยอ่ะ
เออ เราทงลงทุนใหม่ประดู โอ้ยบ่เด้อบ่กล้าแบบนี้ก็ไปจับเขาคุก
เอา
ต้องให้เขาไปก่อน
เอาแค่หมูวะเนี่ย
เอา ให้เขาไปก่อนเนี่ย
เออเออเออ พี่เนาะ
โอ้ยสมรู้ร่วมคิดแล้วเด้อเฮ้ย ติดคุกกับติดนำกันเด้อ